สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี วันนี้มาดูแวะมาดู ที่ดินอีกแปลง ต้นไม้ เข้าสู่ฤดูแล้ง แวะมาดูต้นไม้ เป็นดงและสวนไผ่ ดงสวนไผ่ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็ พอมีอยู่ ต้น มะฮอกกานี ต้นมะฮอกกานี แต่ต้นหางนกยูงนี่ งามมากเลย หางนกยูง นี่ ต้นโต ใหญ่ สวยเลย หางนกยูง แล้วนี่ก็มะฮอกกานีนี่ใบใหญ่ๆ โอ้ แต่ก่อนมันมีต้น มันมีหลายกิ่งนะเขามาตัดออกเนี่ย ฝังรั้วไว้ก็ ระเนระนาด ดูลำธารหน่อยมีน้ำหรือเปล่า เหมือนได้ยินเสียง อึ๊บอึ๊บ ตรงนี้ถ้าหน้าฝนนี่ น้ำเยอะเลยนะครับเนี่ย เป็นลำธาร ถ้าหน้าฝนน้ำเยอะเลย อึ๊บอึ๊บอึ๊บไผ่หนาม อึ๊บ ท่อเบ้อเร่อเลยนะเนี่ย มาดู เดินไปตาม ร่องน้ำมีบุกหรือเปล่าเนาะนี่ ไผ่เยอะเลย โอ้ดูร่องรอยน้ำซัด ซอกหิน ดินมันชื้นอยู่ แต่ก่อนมาตีปลาออก เกลี้ยงหมดแล้ว เกลี้ยงหมดแล้วก็แป๊บเดียว 2-3 ปีแค่นั้นน่ะ ตรงนี้มีไก่ป่าด้วยนะ ดู เสียงนก อันนี้ก็ฝังเสา เอียงๆไปหน่อย เพราะว่าดินขุดยากมากเลย มีแต่ก้อนหินนะครับเนี่ย ดินนี่มีแต่ก้อนหินนะ ดูไผ่นะ นู่นนะไผ่ เป็นดงเลย แต่ถ้ารื้อออกมันก็โล่งสวยนะ แถวนี้ก็มาปลูกไม้พะยูงไว้เยอะอยู่ แต่ไม่ขึ้นนะ มันสู้แสงไม่ได้ ไผ่ขึ้นเร็วกว่า เสาตรงนี้ล้ม ปึ๊บปึ๊บ แข็งเป๊ก ทับถมไปหลายปีนู่น นี่ก็ ปึ๊บปึ๊บ ขึ้นไปดูเนินนี้หน่อย ตรงนี้มันรอยคุ้ยเขี่ย ใบไผ่นี่เยอะเลย ใบไม้ใบไผ่ โอ้ ก้อนหิน ข้างล่างนี่มีแต่ก้อนหินแบบอันนี้เลยนะเนี่ย เป็นพลานหิน บุกป่าฝ่าดง อึ๊บ นี่ครับ บุกป่าฝ่าดง สำรวจ เนี่ย ดินตรงนี้ยังชื้นอยู่เลย ตรงนี้ยังมีความชื้นอยู่ ยัง ดินยังอุดมสมบูรณ์ นี่เสารั้ว โอ้ ดินยังเหลวอยู่เลย อะไรอะ ต้นไม้ที่ปลูกไว้หายหมดเลย ดินยังมีความชื้นอยู่นะครับเนี่ย หาอะไรเขี่ย นี่ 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 ดินยังเปียกๆอยู่เลย ขุดไปปลูกต้นไม้นี่งามเลยแหละ หาดอกบุกไม่เห็นเลย สำรวจไปเรื่อยๆ ตรงนี้มีเสาหนึ่ง ตรงนี้น่าจะมีเสาหนึ่งแต่หายไปแล้ว เสียงอะไร ฮะ โอ้ย ดินลูกรัง ดินหิน โอ้โห นี่ นี่ ดินหิน หินลูกรัง ไหลมาตามน้ำ นี่เสารั้วอีกหัก เสานี้หักละ โอ้ มาตรงนี้โล่งเลย เปิดโล่งเลย นี่ กิ้งกลางดง กิ้งกลางดง นี่เป็นร่องน้ำ นู่นเสานั้นก็ นี่ครับ เป็นก้อนหินไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้ ขึ้นไปนี่เป็นหินไปหมดเลย โอ้ ตัวนี้ ตอนแรกรื้อออกหมดแล้ว นี่เสาหัก เดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนี้นะครับ ถ่ายรูปก่อน นี่เสาเขตมาจากไหนไม่รู้เนี่ย ละลายแล้ว ดูมุมนี้ หน้าหน่อไม้นี่ โอ้โห ดูหนาม ดูหนาม ปึ๊บ ขึ้นไป ขึ้นไปสิ มีอะไร นก นก โอ้โห ตรงนี้เป็นลานโล่งๆเลยนะ ขึ้นมาตรงเนี้ย มันเป็นท้องพระโรงเลยเนี่ย โล่งเลย นี่ โล่งเลย เป็นอุโมงค์ ตรงนี้เป็นอุโมงค์ไผ่สวยเลยเนี่ย นก อุโมงค์ไผ่สวยเลย โล่งเลยเนี่ย มาเคลียร์ออกดีๆเนี่ย โอ้ สุดยอดเลยเนี่ย ตรงนี้เป็นอุโมงค์เลย อุโมงค์โล่งๆ อุ้ย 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 นี่ ไปแล้ว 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 มัน เอ๊ะ ตรงนี้เป็นลานโล่งๆ เหม็นเหมือนขี้เลย ต้นจามจุรี ต้นจามจุรี กิ่งหัก นี่เป็นโล่งๆ เลยนะเนี่ย ตรงนี้เคยมีตอไม้ โอ้ อยู่นู่น กอไผ่ไปไหนหมดเนาะ กอไผ่ที่ปลูกไว้ ต้นนี้ต้นปอเทือง เอ้ย ไม่ใช่ ปอสา ต้นปอสา โตไวมากเลย ต้นปอสา ไผ่เรา โอ้ ไผ่ เฮ้ย ขึ้นอยู่ ไผ่ซางหม่น เดี๋ยวมาดูตอไม้ ดูตอไม้ก่อน ตอไม้นี่ก็ไปใส่บ่อได้นะ ให้ปลาอยู่ ไผ่เหลืองตายแล้ว ข่า ข่า ข่าเหลืออยู่ ข่าเหลืออยู่ ป่าไผ่ โอ้ นี่ เถาบักกี้โกย รอยคนมาทำอะไร ไผ่เหลือง ไผ่เหลืองตรงนู้นไม่มีแล้ว มะม่วง มะม่วงแอบรอดอยู่นั่นน่ะมะม่วงต้นหนึ่ง แต่ไผ่เรา ไผ่ที่มาปลูกไว้ ไผ่ที่มาปลูกไว้ซางหม่นเหลือสอง เหลือสองต้น ซางหม่น ซางหม่นเหลือสองเดี๋ยวไปดูหน่อย โอ้ลวดหนามหายหมดแล้ว หลักเขตก็ล้ม ซางหม่น เหลือสอง แล้วก็ตัวนี้ไผ่ ลวกหวาน ไผ่ โอ้ตกใจหมดเลย ไผ่ลวกหวาน ไผ่หวาน ไอ้ไผ่หวานเขาเรียกอะไรนะไผ่หกหวานเฮ้ย ไผ่อะไรวะ จำชื่อไม่ได้ ไผ่บง ไผ่บงหวาน เดี๋ยวเห็นเสาล้ม ล้ม ล้ม รั้ว เสารั้วล้ม เสารั้วไอ้ตัวนี้เขาปลูกชิดแดนเลยนะเนี่ย ต้นไม้เขาเนี่ย นี่เขาฉีดยาฆ่าหญ้า เสารั้ว หลักเขตอยู่ตรงนี้ ที่จะโค้งๆเป็นลักษณะเม็ดถั่ว ต้นมะม่วง ต้นนี้ต้นใหญ่อีกต้นหนึ่งก็ตัดไปแล้ว ต้นขอน รอยควายมาเดิน เหยียบเสาหักหมด ล้มระเนระนาด ยุง มันลอยเข้ามาขุดล้อมอะไรสักอย่าง ขุดล้อมต้นไม้ โอ้ นกเยอะ นี่ครับ ถนนสาธารณะ มีเสาไฟฟ้า มีต้นไม้ นี่ก็ล้มแล้ว เสาต้นนี้ นี่ต้นนี้เยอะเลย หางนกยูง หางนกยูงเยอะ มันโดนขุดไปบ้างมั้งเนี่ย มันรอยตัดรอยอะไร รอยมีคนตัด จริงๆ ด้วยเนี่ย ตัด นี่ มันรอยมาตัด นี่รอยตัด ตัดหลายต้นอยู่